สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับผมมาพบกันอีกแล้วครับกับอออั๋นครับเป็นไงบ้างครับปีใหม่ปีนี้สนุกกันหรือเปล่าครับ โอเคนะครับก็วันนี้ครับเดี๋ยว มีโปรนะครับแถมนะครับลดแลกแจกแถมนะครับ นี่ครับ นี่อันนี้คือของแถมนะครับนี่ แถมกันทั้งถาดไปเลยครับโอ้โหมี2ชั้นนะครับ นี่ฮะประมาณ 20-30 รายการนะครับแถมกันไปเลยครับเนื้อเงินก็มีครับแถมกันไปเลย เดี๋ยวเรามาดูครับว่า จะมีเหรียญไหนนะครับ ที่จะแถมนะครับ มีรายการไหนบ้างที่จะลดนะครับโอเคครับ ดูด้านหน้าทุกท่านครับนี่ฮะ ของแถมโชว์ก่อน นี่ครับผม ด้านหน้าทุกท่านนะครับอันนี้คือที่จะ ปล่อยให้เช่าบูชานะครับนี่ฮะพวกนี้ก็จะเป็น ปล่อยให้เช่าบูชาลดแลกแจกแถมนะครับ เรามาชมเหรียญนี้กันก่อนนะครับนี่ครับ ชนะจนนะครับ ชนะจนอะไร65หรือ56นะครับ นี่ครับ ดูครับดูฝากล่องฮะชนะจน56ครับนี่ อะไรทองยาเขียวครับมองทะลุฝาก็เห็นแล้วฮะ ยาเขียวครับ ดูครับ โอ้โหยาเขียว ดูชัดๆครับ นี่นะฮะ ยาเต็มๆนะครับ โอ้โหเหรียญใหม่มากครับเหรียญเนี้ย กระไหลทองลงยาเขียวครับนี่ ชมด้านหลังครับวันนี้ของแถมเยอะ ต้องไปไวครับ ไปไวๆหน่อย เลขอะไรครับ เลข469ครับนี่ฮะ469ครับนี่ ชนะจนปี56นะครับกระไหลทองลงยาเขียวนะฮะ เดี๋ยวเรามาชมครับว่าของแถมจะเป็นอะไรครับ อันนี้ฮะ ของแถมนี่ครับผม เนื้อเงินลงยาแดงครับ เรามาชมครับ ของแถมนะฮะชนะจน ปี56ครับนี่ฮะของแถมจะเป็น100ปีนะครับ100ปีเนื้อเงินลงยาแดงครับเอาไปเลยฮะของแถมชนะจน นี่แคปไว้เลยครับ แคปไปเลยปี56นะครับไม่ใช่65นะฮะ ยาเขียว ต่อครับ นี่ฮะ อย่าลืมนะครับ เงินยาแดงนะฮะ เรามาชมนี้ดีกว่า บูชาครูนะครับ บูชาครู จะเป็นอะไรฮะ นี่ครับ เหนือเงินหน้าทองคำนะครับกรรมการลงยาฟ้านะฮะ บูชาครูนะครับปี64 นี่ฮะใครที่ชอบทรงเสมานะครับ แคปไปเลยฮะ มีของแถมอีกแล้วนะฮะของแถมนะครับ นี่จะเป็นเลขอะไรดูก่อนฮะ1957ครับ1957ครับนี่เหรียญนี้ฮะ1957ของแถมนะครับ เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินอีกแล้วฮะ นี่ฮะ จิ๋วนะครับเหรียญจิ๋ว นะฮะ เนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะครับเหรียญจิ๋ว100 ปีนะครับเอาไปเลยฮะแถมนะครับเอาไปเลย นี่ฮะคู่กันนะครับ รับของแถมไปเลยครับ เนื้อเงินนะครับลงยาน้ำเงิน โอเคนะฮะบูชาครู ต่อมานะครับต่อมา ไปไวหน่อยนะครับไปไวหน่อยเยอะครับ อันนี้ดีกว่านี่นะฮะ นี่ครับผม นี่ครับ โอ้โหสวยมากเนี่ยชนะจน65มีแต่รวยเนื้อเงินยาแดงครับ เลขอะไรเนี่ย โอ้ย954 9หน้าครับผมเนี่ยโอ้โห เหรียญนี้นะครับ รับไปเลยฮะ สักครู่ครับหา นี่ฮะ เหรียญแถมก็จะเป็นเนื้อเงินลงยานะครับ เนื้อเงินลงยา จะเป็นเนื้อเงินลงยาอะไร นี่ครับผม เนื้อเงินลงยาน้ำเงินครับ100 ปีครับ100 ปีนะฮะ โอ้โหเหรียญแถมเนื้อเงินเหรียญเนี้ยพวกเนี้ยเป็นพันแล้วครับเนี่ยที่ผมขายเนี่ยรับไปเลยครับ เนื้อเงินลงยาน้ำเงิน ลดแลกแจกแถมครับโอ้โหสวยจริงๆเนี่ย โอเคนะครับแคปไว้นะฮะเดี๋ยวผมลืมนะครับถ้าท่านใดจะเช่า โอเค ต่อไปนะครับต่อไป นี่เลยครับนี่เลย อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ยอ๋อ ชนะจนครับชนะจนเนี่ย ชนะจน65มีแต่รวยกรรมการนะครับเนี่ย นี่นะฮะกรรมการนะครับ โอ้โห สวยมากกรรมการเลขอะไรเนี่ย จะเป็นเลข3หลักอีกแล้ว434นะครับ นี่ฮะ434ครับแคปไปเลยครับ ดูฮะโอ้โหสวยมากเนี่ย เดี๋ยวเรามา แจกกันครับ แจกกันเอาไปเลยครับ ลงยาแดงเหมือนกันครับนี่ฮะกระไหลทองยาแดงครับผม นี่เดี๋ยวเรามาชมครับกระไหลทองยาแดงนะฮะ100 ปีนะครับ นี่ฮะ ยาแดงแรงทุกรุ่นนะครับนี่ฮะยาแดงรับไปเลยครับ คู่นี้นะฮะ อย่าลืมนะครับแคปมาเลยฮะ นี่นะครับ ลดแลกแจกแถมนะครับ อะไรอีก อันนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชนะจน65มีแต่รวยนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเงินลงยาน้ำเงิน นี่โหจะไม่ถึงครึ่งแล้ว นี่ครับเลขอะไรเนี่ย1322ครับเลข1322นี่ฮะโอ้โหลดแรกแจกแถม เรามาชมครับ จะแถมอะไรฮะ ลงยากระไหลทองยาแดงเช่นเคยครับ นี่ฮะ นี่ฮะ100 ปีกระไหลทองยาแดงครับเหรียญนี้ก็ หลายร้อยนะครับเนี่ยยาแดงเนี่ย นี่ครับแคปไปเลยครับ ท่านใดอยากได้ฮะ นี่นะฮะกระไหลทองยาแดงนะครับ คู่กับชนะจน65มีแต่รวยลงยาน้ำเงิน ต่อมานี่นะครับ หลายท่านถามหานะครับหลายท่านถามหา นี่ฮะ ทรงนี้ครับนั่งพานครับรวยพันล้านอยู่แล้วครับรวยพันล้าน2เนื้อเงินหน้าทองคำ นี่นะฮะ อันนี้เลขอะไรเนี่ย โอ้ยหลังสวยมาก4376ครับ4376พันล้าน2นะครับเนื้อเงินหน้าทองคำนะครับนี่ แถมอะไรดี โอ้ยแถมนี้ดีกว่าเนี่ย แถมนี้ดีกว่าอันนี้คือ ดูครับ แถมอันนี้ดีกว่านะฮะ อันนี้อะไรครับโอ้โหสวยมากอันเนี้ย รวยเฟื่องฟูนะครับเนี่ย เนื้ออัลบาก้านะครับ นี่ฮะ นี่นะครับแถมกันไปเลยครับรวยเฟื่องฟูครับเอาไปเลย นี่ฮะโอ้โหเหรียญเนี้ยสองเหรียญเนี้ยสวยมากเนี่ย ดูครับโอ้โห ชมใกล้ๆนี่นะฮะสวยมาก นะครับของแถมหมดหรือยัง นะครับ เหลืออะไรอีก นี่ครับนี่เงินไหลมา เงินไหลมาเงินไหลมานะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ปี60นะครับนิยมนะครับเนื้อนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินก็เป็นหลักหมื่นอยู่แล้วครับถ้าเนื้อเงินหลักหมื่นไม่ต้องห่วงครับ นิยมอยู่แล้วครับอันนี้ครับเดี๋ยวเรามาชมของแถมนะครับ ของแถมเป็น อันนี้ดีกว่า นี่ฮะมีทุกรายการนะครับของแถมของผมครับ นี่ฮะ100 ปีนะครับกระไหลทองยาเขียวครับ แคปไปเลยครับท่านใดอยากได้นะฮะคู่กันไปเลยนะครับ เงินไหลมากับ100 ปียาเขียวนะครับนี่ โอ้โหนี่ของแถม นะฮะ อะไรอีกครับ ก็จะเป็นนี่ครับ นี่เลี่ยมทองแท้นะครับ1,000,000,200นะครับชาติการ100 ปีเนื้ออัปปาก้าเลี่ยมทองแท้ นะฮะนี่ครับ รับไปเลยครับคู่กันครับ นี่ฮะ คู่กันไปเลยฮะ นะครับรวยเฟื่องฟูนะครับ ท่านใดอยากได้ก็แคปไปเลยครับคู่นี้ฮะเอาไปเลย นะครับโอ้โหอะไรอีกเนี่ยเยอะแยะ นะครับ นี่ นะครับอะไรอีกนี่ก็ ลองเลือกดูครับ ก็จะเป็นพวกนี้นะฮะแถมนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ ก็จะเช่าสี่เหรียญนี้ครับนี่ฮะ1 2 3แล้วก็1องค์นี้ครับก็จะเลือกเอาเลยฮะในถาดนี้ครับ ลงยาน้ำเงินแถมไปแล้วยาเขียวแถมไปแล้ว นี่ครับนี่ฮะจะเป็นตะกรุดนะครับ ส่วนมากจะเป็นตะกรุดนะฮะ นี่ฮะ น้ำเงินแถมไปแล้ว หรือท่านใดอยากได้อะไรก็ แคปมาแล้วกันครับผมนี่ฮะ ตะกรุดพวกนี้จะสวยเลยเนี่ย ตะกรุดเนี่ย ดูครับ นี่ตะกรุดนะครับ ดูฮะ ตะกรุดนะครับกระไหลเงินนะฮะ อันนี้ตะกรุดอะไรเนี่ย โอ้ยอันนี้กระไหลทองสวยด้วยเนี่ย เนี่ย อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้กระไหลนาคน่าจะเป็นกระไหลนาค เนี่ย นะครับโอเคครับ นะฮะก็ ขึ้นไลน์นะครับเบอร์โทรไว้ให้นะฮะมีเพจด้วยครับผม เพจนะครับนี่ฮะขึ้นไว้ให้นะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ